สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะพามาแก้ปัญหาเครื่องยนต์ honda scoopy i มีเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูว่ามันมีเสียงยังไงครับ ฟังเสียงแล้วก็น่าจะดังมาจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาถอดและแก้ปัญหากันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ครับผม สาเหตุของเขามาจากไอ้พัดลมตัวนี้นะครับ มันจะมีการหลวมด้านในครับ จะมีการสึกหรอของบุชสามตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาบุชมาปรับแต่งให้แน่นนะครับผม วิธีแก้ง่ายๆครับ เวลาสตาร์ทมันจะสั่นแบบนี้ เครื่องยนต์ก็เลยมีเสียงดังนะครับ ดูบุชพวกนี้มันจะหลวมนะครับ ใช้ไปนานๆมันก็จะสึกหรอนะครับผม บุชก็จะสูงกว่าพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาบุชไปเจียให้มันต่ำกว่าพลาสติก แล้วก็คั้นบีบเข้าไป มันก็จะเงียบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจียนะครับ จะเจียให้ต่ำลงอีกประมาณนิดนึงนะครับ กะพอดีพอดีครับกับใบพัด หลังจากเจียเสร็จแล้วก็มาใส่กันเลยนะครับคราวนี้ บูชมันก็จะต่ำกว่าพลาสติก เวลาขันไปมันจะบานออกเองนะครับผม
ยังเหรอ
รถยัง
เอาไปดูเหมือนเดิม ไปเปลี่ยน เอาอยู่บ่
ฮอดหม่องเก่า แม่น
ได้เลยพี่ อยู่ทางพี่
ก็เรียบร้อยครับ เราก็มาสตาร์ทดูว่ามันจะเงียบไหม ก็เสียงเบาลงมากนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม